นี่พี่น้อง หมานได้ ถืกละ เห็นละสองโตแล้วพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเนาะ เพื่อนๆ ทุกคน FC ทุกท่าน กับบรรยากาศวันหยุดพี่น้องเอ้ย วันที่ 1 เนาะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานก็เลยใส่เบ็ดไว้แต่มื้อวานนี้ จักสิได้บ่ได้ มาฮอดแคมห้วยแล้วเดี๋ยวนี้ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ สมาชิกมานำมื้อนี้ก็ เบ็ดอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ใส่ไว้แคมห้วยละพี่น้องเอ้ย ทางลงก็สิยากๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ทางลงก็ยากแน่พี่น้องเอ้ย ทางข้ามน้ำพี่น้อง ข้ามน้ำตกน้ำนี่แหละจังหน่อยนี่ หากินตามแคมห้วยแคมฮ่องพี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้โควิด มาฮอดห้วยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลาะหายามเบ็ดเลยบัดนี้ จักสิได้บ่ได้ จักถืกบ่ถืก เมื่อวานน้ำขึ้น ตอนเช้าน้ำแห้ง โอ้ โอ้ บ่มีพี่น้อง หลังที่ 1 หลังนี้ก็บ่มี มีอีก หลังนี้เด้ หลังนี้ก็บ่มีอีก โอ้ หลังใดก็บ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีปลากินเลยบ่ โอ้ นี่พี่น้อง คือน้ำขุ่นหมดนะ หลังนี่ เบิ่งหนู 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 ปลาหยังพี่น้องเอ้ย นี่ หลังนี่ละพี่น้องเอ้ย น่าสิมี โอ้ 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 นี่พี่น้อง ตัวหนึ่งแล้วมื้อนี้ ถือว่าคุ้มแล้ว โอ้ ตัวนี่ โอ้ แม่นโลหนึ่งขึ้นบ่นี่ ໂອ້ ເບັດ 11 ຫຼາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ໂຕໜຶ່ງເລີຍ. ໂອ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ຖືວ່າຄຸ້ມຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາຢູ່ຫາກິນນີ້ກະ. ກູ້ເບິດແລ້ວເບັດ 11 ຫຼາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືກໂຕດຽວນີ້ລະ 11 ຫຼາງ. ໃສ່ແຕ່ລະເທື່ອກະໄດ້ເທື່ອລະໂຕສອງໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ້ນນີ້ ແຕ່ວ່າມັນໄດ້ແຕ່ໂຕໃຫຍ່ ປາຄໍ່ ນີ້ກະໄດ້ໂຕໜຶ່ງເນາະ ໃຫຍ່ພໍແລ້ວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບັດນີ້ເຮົາໄປຢາມມອງເນາະພີ່ນ້ອງ ຍັງມີມອງຢູ່ ໃສ່ມອງແດ່. ໄປເບິ່ງເລີຍວ່າຊິໄດ້ບໍ່ໄດ້ປາມອງມື້ນີ້ ໃສ່ທັງເບັດທັງມອງເມື່ອວານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ມອງ ເປົ້າໝາຍເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມອງກະເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງເຫັນຢູ່ບໍ່? ເບິ່ງ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໝານໄດ໋ ຖືກລະ ເຫັນລະສອງໂຕແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຄ່ອຍຢາມມາ ກູ້ມາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປາມອງ. ປາມອງໄດ້ສາມໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້. ປາເບັດໄດ້ໂຕໜຶ່ງເນາະ. ໂອເຄລະ ສ່ຳນີ້ກະພໍປີ້ງແລ້ວ ພໍລາບແລ້ວ ພໍຕົ້ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ແລ້ວກະກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບມຸກຂອບໃຈທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະ. ດຽວພົບກັບຂ້ອຍອີກໃນຄລິບຕໍ່ໄປ.